เสียงกรีดร้องและเสียงแตกร้าวผสานกับกลิ่นเครื่องเทศฉุนกึกในเยาวราช ลูฟี่กระโดดข้ามแผงลอยอย่างเริงร่า มุ่งหน้าสู่กองเนื้อย่างมหึมาเบื้องหน้า ดวงตาเป็นประกายด้วยความหิวโหย เนื้ออ้อ โย โฮโฮ มือยางยืดยืดยาวออกไปคว้าทันที แต่กลับชนเข้ากับชายหัวล้านในชุดฮีโร่สีเหลืองผู้กำลังยืนรอคิวซื้อเกี๊ยวตุ้ง ชายคนนั้นถอนหายใจเฮือก ความวุ่นวายระเบิดขึ้น พ่อค้าแม่ค้าต่างร้องเตือนลั่น แต่ก็ไม่ทันการ ชิ้นส่วนของแผงลอยปลิวว่อน กลิ่นหอมของอาหารปะปนกับฝุ่นควัน นี่ไม่ใช่เพียงแค่ความโกลาหลธรรมดา แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการปะทะสะเทือนเมืองหลวง ท่ามกลางความสับสน มีแสงสีฟ้าประหลาดกระพริบวูบวาบจากมุมหนึ่งของถนน แต่ไม่มีใครสังเกตเห็นมันเลย ชายหัวโล้นนามไซตามะ หันมามองลูฟี่ด้วยแววตาเบื่อหน่าย เขาเพียงต้องการซื้อเกี๊ยวเท่านั้น เฮ้ นายทำเกี๊ยวฉันหล่นหมดแล้ว ไซตามะพูดด้วยน้ำเสียงเฉยเมย แต่ในใจกลับเริ่มหงุดหงิด ลูฟี่ผู้ไม่เข้าใจสถานการณ์ มองไซตามะเป็นคู่ต่อสู้ที่ขัดขวางการกิน ใครกันเนี่ย ปล่อยเนื้อของฉันนะ ลูฟี่พองลมเข้าตัว พร้อมง้างหมัดยางยืด เสียงยางยืดดังสนั่นไปทั่วบริเวณ ผู้คนกรีดร้องวิ่งหนีอลมาน บ้างก็คว้าหมูสะเต๊ะวิ่งหนีไปด้วย ความอลหม่านนี้ไม่ใช่เรื่องปกติของกรุงเทพ ผู้คนเคยชินกับความวุ่นวาย แต่ไม่ใช่กับซูเปอร์ฮีโร่และโจรสลัด ไซตามะหลบหมัดของลูฟี่อย่างง่ายดาย แต่แรงลมจากการโจมตีของลูฟี่กลับพัดรถเข็นผลไม้คว่ำ เสียงแตงโมแตกกระจาย ไซตามะถอนหายใจอีกครั้ง นี่มันน่ารำคาญเกินไปแล้ว การปะทะเริ่มต้นขึ้นอย่างจริงจัง ลูฟี่ระดมหมัดยางยืดแกตลิงใส่ไซตามะไม่ยั้ง แต่ทุกหมัดกลับถูกปัดป้องอย่างง่ายดาย ไซตามะเพียงแค่ยกแขนขึ้นบัง พลังทำลายของหมัดยางยืดกลับกระแทกตึกแถวเก่าๆ จนผนังแตกร้าว ก้อนอิฐร่วงหล่น ท่ามกลางเสียงหวอรถตำรวจที่ดังมาจากระยะไกล ผู้คนเริ่มปรับตัวได้ บ้างก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูป บ้างก็ส่งเสียงเชียร์อย่างสนุกสนาน ราวกับกำลังดูมวยข้างถนน ลูฟี่ที่ถูกปัดป้องทุกครั้งเริ่มหงุดหงิด ทำไมถึงไม่เจ็บเลยล่ะ นายเป็นยางยืดเหมือนกันเหรอ เขาตะโกนถามด้วยความแปลกใจ ก่อนจะกระโดดขึ้นไปบนยอดตึกสูง เพื่อเตรียมใช้ท่าไม้ตายที่รุนแรงกว่าเดิม แสงสีฟ้าที่กระพริบเมื่อครู่เริ่มสว่างจ้าขึ้น และมีเสียงติดติดติดดังถี่ขึ้นเรื่อยๆ ราวกับเครื่องมือบางอย่างกำลังทำงานผิดปกติอย่างหนัก ลูฟี่กระโดดลงมาจากตึกด้วยท่าเกียร์สอง ความเร็วของเขาเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน พร้อมหมัด Jet Power ที่มุ่งเป้าไปที่ไซตามะ แต่ไซตามะเพียงแค่ยืดมือออกไป หยุดได้แล้วคำพูดเรียบง่าย แต่พลังของหมัดกลับสั่นสะเทือนไปทั้งถนน ผืนยางมะตอยแตกกระจายเป็นเสี่ยงๆ ลูฟี่กระเด็นถอยหลังไปชนกับเสาไฟฟ้าแรงสูงจนเกิดประกายไฟ ทันใดนั้นเอง แสงสีฟ้าสว่างวาบขึ้นกลางอากาศ พร้อมกับเสียง แย่แล้ว เกิดความผิดพลาดใหญ่หลวง โดราเอมอนปรากฏตัวขึ้นจากประตูมิติที่บิดเบี้ยว ใบหน้าของหุ่นยนต์แมวสีฟ้าเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก สายตาของลูฟี่และไซตามะจับจ้องไปที่โดราเอมอนด้วยความงงงวย การปรากฏตัวของเขาทำให้การต่อสู้ชะงักลงชั่วคราว ความสงสัยเข้ามาแทนที่ความโกรธและความเบื่อหน่าย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย ลูฟี่ถามด้วยความสับสน โดราเอมอนพยายามอธิบายด้วยความเร่งรีบ ประตูมิติที่โนบิตะแอบเล่นมันเปิดค้างไว้ แล้วพลังมหาศาลของพวกนายก็กำลังทำให้มันฉีกขาดออกไปอีก ถ้ายังสู้กันต่อกรุงเทพทั้งเมืองจะถูกดูดหายไปนะ เสียงติ๊ดติ๊ดของนาฬิกาหยุดมิติดังขึ้นทีรัวบ่งบอกถึงอันตรายที่ใกล้เข้ามา ลูฟี่กับไซตามะมองหน้ากัน ไซตามะถอนหายใจเฮือก งั้นก็ต้องหยุดสินะ ลูฟี่พยักหน้ายังไม่เต็มใจ เสียดายจังกำลังสนุกเลย โดราเอมอนชี้ไปที่เจดีย์วัดอรุณที่สว่างไสวอยู่ไกลๆ เราต้องใช้พลังของพวกนายมาปิดรอยแยกโดยไม่ทำลายเมือง ลองยิงพลังใส่ประตูที่ฉันจะเปิดไว้บนเจดีย์พร้อมกัน นี่คือความท้าทายที่ไม่ใช่การเอาชนะ แต่เป็นการปกป้อง การร่วมมือกันที่คาดไม่ถึงเริ่มต้นขึ้นณกลางเมืองกรุงเทพแห่งนี้ ลูฟี่เปลี่ยนท่าทางจากนักสู้เป็นการควบคุมพลัง เขาใช้เกียร์สามพองแขนให้ใหญ่โต แต่แทนที่จะโจมตี เขาพยายามรวบรวมพลังไว้ในหมัดอย่างระมัดระวัง ไซตามะที่ไม่เคยต้องระมัดระวังพลังของตัวเอง ต้องใช้สมาธิอย่างมาก เขาเงื้อหมัด หมัดจริงจัง แต่ลดแรงลงเหลือเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้เกิดคลื่นพลังงานที่แม่นยำ ไม่ใช่การทำลายล้าง โดราเอมอนเปิดประตูมิติฉุกเฉินที่เปล่งแสงสีฟ้าบนยอดเจดีย์วัดอรุณ แสงสีขาวนวลของเจดีย์สะท้อนพลังที่กำลังพุ่งเข้ามารวมกัน พลังยางยืดสีแดงเพลิงของลูฟี่ผสานกับคลื่นพลังไร้สีของไซตามะ พุ่งตรงสู่ประตูมิติ เสียงครืนคล้ายท้องฟ้าแยกดังไปทั่วทั่วทั้งกรุงเทพ สั่นสะเทือนชั่วคราว ก่อนที่ประตูมิติจะปิดลง พร้อมกับแสงสีฟ้าที่จางหายไป ความเงียบเข้าปกคลุมชั่วคราว ผู้คนต่างมองหน้ากันอย่างงงงวย ลูฟี่กับไซตามะหอบหายใจ โดราเอมอนยิ้มกว้างด้วยความโล่งอก สำเร็จแล้ว ขอบคุณนะทุกคน เขาพูดก่อนจะหยิบค้อนหยุดมิติออกมา เพื่อแก้ไขรอยแยกเวลาอีกเล็กน้อย ไซตามะมองลูฟี่เล็กน้อย นายแข็งแกร่งกว่าที่คิดนะ ลูฟี่หัวเราะร่วน นายก็ด้วย มาเป็นพวกฉันไหม ฉันคือกัปตัน ไซตามะโบกมือปฏิเสธ ไม่ละ ฉันแค่อยากได้เกี๊ยวของฉันคืน โดราเอมอนโบกมือให้สัญญาณ ก่อนที่ประตูมิติจะเปิดออกอีกครั้ง และดูดทั้งลูฟี่และไซตามะกลับไปสู่โลกของพวกเขาอย่างรวดเร็ว ทิ้งไว้เพียงเรื่องเล่าเหลือเชื่อบนถนนเยาวราช กลิ่นเนื้อย่างที่ลอยอวน และตำนานที่ว่าวันหนึ่งซูเปอร์ฮีโร่และโจรสลัดจากต่างโลกได้รวมพลังกันเพื่อช่วยกรุงเทพให้รอดพ้นจากภัยพิบัติ โดยมีหุ่นยนต์แมวสีฟ้าเป็นผู้บงการลับหลัง นี่คือการผจญภัยที่ไม่มีใครคาดคิด และเป็นที่จดจำในฐานะเรื่องราวสุดมหัศจรรย์ของเมืองหลวงแห่งรอยยิ้ม